คลับคนคิดบวกยามเช้า สวัสดีค่ะ เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนชีวิต พี่เชื่อว่าหลายคนคงได้ยินคำนี้บ่อยๆ แล้วมันเปลี่ยนได้จริงไหม ชีวิตจะให้สิ่งที่คุณต้องการเสมอค่ะ จำคำนี้ไว้นะ ชีวิตจะให้สิ่งที่คุณต้องการเสมอ ถ้าวันนี้คุณอยากยอมแพ้ ชีวิตให้คุณเลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะท้อ อยากจะหมดกำลังใจ ไม่อยากจะไปต่อ ชีวิตให้คุณทันทีค่ะ ถ้าจิตใจคุณคิด ความคิดคุณคิดแบบไหน ร่างกายคุณพร้อมตอบสนองทันทีค่ะ คุณเชื่อไหมว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ ถ้าคุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณล้มเหลว แล้วคุณคิดอยู่นั่นว่าฉันล้มเหลว ฉันล้มเหลว ฉันทำแบบนี้แล้วฉันล้มเหลว ฉันน่าจะไปต่อไม่ได้ คุณว่าจริงไหม ร่างกายคุณพร้อมที่จะระโหยโรยแรง และพร้อมจะหมดกำลังใจในบัดดลค่ะ ถ้าคุณคิดแบบนั้น แล้วถ้าวันนี้คุณคิดว่าฉันไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ ฉันยอมแพ้ ฉันไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าฉันกลัวมากเลย ฉันไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าฉันล้มเหลว ซ้ำๆ ฉันไปต่อไม่ได้ ถ้าคุณคิดแบบนี้ค่ะ ร่างกายคุณพร้อมจะตอบสนองทันที ถ้าคุณคิดแบบนี้ ร่างกายคุณพร้อมจะให้ทันทีค่ะ ชีวิตจะให้สิ่งที่คุณต้องการเสมอ เรื่องนี้จริงค่ะ วันนี้คุณลองคิดง่ายๆแบบนี้ก่อนว่า ฉันไม่ยอมแพ้ ฉันพร้อมจะไปต่อ ต่อให้ฉันผิดหวังกี่ครั้ง ฉันก็จะไม่ล้มเลิก ต่อให้ฉันผิดพลาดกี่ครั้ง ฉันจะแก้ไขใหม่มันทุกครั้ง ถ้าคุณคิดแบบนี้ได้ ร่างกายและจิตใจคุณก็พร้อมที่จะเปลี่ยนความคิดกับคุณค่ะ คุณนึกถึงการเริ่มต้นปั่นจักรยานครั้งแรกไหมคะ คุณอาจจะเป็นเด็กตัวเล็กๆ แค่3ขวบ 4ขวบ อยากได้จักรยาน ได้จักรยานมาแล้วเนี่ย คุณก็ไม่ได้เป็นมาก่อนนะคะ คุณก็ต้องเริ่มจากการจูงค่ะ ค่อยๆขึ้นไปนั่ง แล้วค่อยๆใช้เท้าถ่อไปช้าๆ อาจจะล้ม อาจจะปั่นได้ อาจจะล้มสลับไปมาค่ะ บางคนล้มจนเขียวไปทั้งขา แต่คุณก็ไม่ล้มเลิก เพราะความที่คุณอยากจะปั่นจักรยานเป็น อยากจะเล่นกับเพื่อน อยากจะมีจักรยานไปแข่งกับเพื่อน ไปขับกับเพื่อน หรือไปร่วมวงกับเพื่อน ถ้าคุณไม่ล้มเลิกค่ะ คุณก็จะปั่นจักรยานจนเป็น นั่นเป็นประสบการณ์ในวัยเด็กนะคะ ทุกคนผ่านประสบการณ์นั้นมาก่อน แล้ววันนี้ค่ะ ถ้าคุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ย คุณโฟกัสชัดเจน คุณจะไม่ยอมแพ้ คุณจะไม่ล้มเลิก คุณจะไม่ยอมพ่ายแพ้ให้กับความตั้งใจของคุณเด็ดขาด ถ้าคุณมีความคิดแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณมีทัศนคติแบบนี้ต่อการทำงาน ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนได้ค่ะ คุณเปลี่ยนตัวเองได้จากทัศนคติจากความคิดในจิตใจของคุณเท่านั้น ไม่มีใครสามารถทำให้คุณล้มเหลวได้ ไม่มีใครมาบอกให้คุณล้มเลิกได้ ถ้าความตั้งใจ ถ้าทัศนคติของคุณมากพอในเรื่องของการเดินทางสู่ความสำเร็จค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่เจอปัญหานะคะ คนที่เขาสำเร็จมาก่อน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่เคยล้มเหลวมาก่อน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่เคยผ่านความกลัวมาก่อน แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จค่ะ เขายอมรับความกลัวนั้นและตัดสินใจเริ่มต้นทำมัน เขาเรียนรู้กับประสบการณ์ที่เขาล้มเหลวซ้ำๆ แล้วปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยการพัฒนาทักษะเพิ่ม แล้วเดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จ เขาไม่ยอมรับการยอมแพ้ เขาไม่ยอมรับความล้มเหลว แม้ว่ามันจะเจอกี่ครั้งก็ตาม เขาพร้อมจะไปต่อค่ะ ถ้าคุณแค่คิดได้ว่า ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ฉันมีทางออกให้ชีวิตของฉันเสมอ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรผ่านเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันพร้อม take action ฉันคือต้นเหตุของทุกอย่าง ฉันพร้อมที่จะทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ เปลี่ยนเป็นเหตุการณ์ที่ดีได้ในอีกวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ ฉันต้องไว้ใจตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันจะต้องเป็นคนที่กำหนดชะตาชีวิตของฉันเอง ให้คุณเปลี่ยนทัศนคติของคุณแบบนี้ค่ะ แล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิตได้ ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันอยู่ที่มือของคุณค่ะ ถ้าคุณพร้อมจะปล่อยมือ ทุกอย่างก็จะออกไปจากมือคุณ แต่ถ้าวันนี้คุณพร้อมจะกำหมัด แล้วบอกตัวเองว่าฉันนี่แหละ จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันนี่แหละ จะนำพาชีวิตตัวของฉันเอง ด้วยตัวของฉันเอง ฉันพร้อมสู้ ฉันพร้อมท้าทายทุกปัญหา ฉันพร้อมปรับเปลี่ยนตัวเองทุกรูปแบบ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า เพื่อเป้าหมายในความสำเร็จของฉัน ชีวิตก็จะให้สิ่งนั้นกับคุณค่ะ โลกใบนี้ก็จะให้สิ่งนั้นกับคุณค่ะ สู้ๆนะคะ ถ้าคุณพร้อมไปต่อ คุณต้องสำเร็จได้ค่ะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ สวัสดีค่ะ